สวัสดีค่ะ กลับมาทักทายกันเช่นเคยนะคะ กับวันศุกร์สุดสัปดาห์ค่ะ ศุกร์ที่ 24 มีนา 2566 ค่ะ เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆ อัปเดตกันวันต่อวันเลยค่ะ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ต้นแรกดอกแรกของเรานะคะ บิชอปค่ะ บิชอปดอกนี้บานเมื่อวานนี้นะคะ แต่วันนี้ดอกเริ่มจะโรยแล้วค่ะ ขอบอกว่าหน้าร้อนนี่บิชอปไปเร็วมากๆเลยนะคะ ดอกมาเร็วก็จริงค่ะ แต่ก็ไปเร็วเช่นกันค่ะ ดอกนี้เพิ่งจะแรกแย้มวันนี้นะคะ แล้วก็จะมีอีก2ดอกตุมๆนิดนึงอะค่ะ ผ่านมาที่อีกต้นนะคะ ก็จะเป็น Tropical Sunset นะคะ Tropical Sunset น่าจะไม่เกิน 2 วันนี้ บางทีพรุ่งนี้อาจจะบานให้ได้ชมดอกกันแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็มาเยอะอยู่เหมือนเดิมค่ะ Tropical Sunset มีด้านนี้ด้วย มีดอกตุมๆรอด้วยนะคะ วันนี้จะมาแบบไปเร็วมาเร็วนะคะ มองเคอร์ เขาบอกว่าดอกสวยมากๆ มองเคอร์ไม่ทำให้เราผิดหวังจริงๆค่ะ ดอกก็ค่อนข้างดกนะคะกลีบดอกซ้อนกันสวยมากๆเลยค่ะ ดอกนี้บานวันที่2แล้วนะคะ นี้มาเป็นช่อค่ะ สวยมากๆเช่นกันค่ะ มองเคอร์นี่เขาบอกว่าเวลารดน้ำนะคะ ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ากลีบดอกของน้องบางมากๆ อ่อนแอมากๆ ฉีดน้ำโดนนี่คือดอกร่วงเลยค่ะ ดอกปลิวไปตามกระแสน้ำเลยค่ะ ต้องเพิ่มความระมัดระวังอย่าฉีดโดนดอกน้องค่ะ มาโซล่านะคะ มาโซล่าบานเต็มที่แล้วค่ะ สวยเหมือนเดิมค่ะกลีบดอกซ้อนเหมือนเดิม สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็บานทนนะคะ มีอีกหนึ่งดอกตูมค่ะ แล้วก็ดอกตูมหลายๆดอกเลยค่ะ โป๊กจอนนะคะ โป๊กจอนเฉาแล้วนะคะ เห็นกลีบดอกไหมคะ เริ่มช้ำแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ต้องเด็ดน้องทิ้งเช่นกันค่ะ อีกดอกหนึ่งรอตูกำลังตูมรอบานอยู่นะคะ คอนสแตนต์ค่ะ คอนสแตนต์มาเป็นคู่นะคะ แนบชิดสนิทเหมือนจะเป็นดอกเดียวกันแล้วค่ะ สีดอกด้านขวาสีจะซีดกว่าดอกด้านซ้ายนะคะ โอ้โห แนบแน่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีดอกตูมรอบานอีกนะคะ ในส่วนของ ออกุสตาลุยนะคะ หนึ่งดอกรอแรกแย้มเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ Precious Moment นะคะ ยังอยู่กับเรานะคะ ยังบานไม่เต็มที่เลยนะคะ ดอกด้านขวามือค่ะ ด้านซ้ายนี่คือบานออกมาเล็กน้อย เพิ่มจากเมื่อวานนิดนึงค่ะ นี่ก็ดอกทนเหมือนกันนะคะ บานทนมากๆ นี่เป็นอีกหนึ่งดอกค่ะ อันนี้แรกแย้มกำลังสวยมากๆเลยนะคะ สวยจริงๆค่ะ สีม่วงเข้มนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของแมนฟิลด์ปาร์คนะคะ ดอกนี้บานเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามเช่นกันค่ะ กลีบดอกแน่นเหมือนกันค่ะ นี่ก็ที่ออกดอกเป็นช่อนะคะ บานเกือบครบแล้วค่ะ มีหนึ่งดอกตูมค่ะ อันนี้บานไม่ทันเพื่อนแน่นอน นอกนั้นเริ่มเฉาแล้วนะคะ เพื่อนๆสังเกตเห็นดอกด้านในไหมคะ จะเป็นสีเขียวอะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะต้องเด็ดดอกน้องทิ้ง เพราะว่าน้องช้ำมากๆเลยค่ะ หน้าร้อนปล่อยไว้ไม่ได้เลยค่ะ ถ้าหน้าหนาวนี่สามารถปล่อยให้เขาเป็นสีเขียวได้อยู่ได้เป็นเดือนเลยค่ะ นานมากๆ เรดอีเดนก็ยังอยู่กับเรานะคะ เขาบอกว่าบานทนมากๆเลยค่ะสำหรับเรดอีเดน ดอกนี้ที่แรกแย้มเมื่อวาน วันนี้ก็ยังบานไม่เต็มที่นะคะ แต่ดอกอื่นนี่บานเต็มที่เลยค่ะ ให้เพื่อนๆชมภาพกันชัดๆใกล้ๆนานนิดนึงนะคะ อีกดอกนึงค่ะ นั่นดอกตูมอยู่นะคะ นี่อีกดอกนึงค่ะ อันนี้ให้เห็นกันชัดๆนะคะ อยู่ใกล้ค่ะ สามารถโฟกัสภาพได้ จับภาพได้ใกล้ๆเลยค่ะ บานเรียบร้อยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ สีสดมากๆ ครั้งนี้ดอกดกมากๆค่ะสำหรับเรดอีเดน นี่ก็ยังอยู่กับเราเลยนะคะ Deep Purple ค่ะ Deep Purple ก็เป็นอีกหนึ่งดอกนะคะ ที่บานทนมากๆค่ะ ตอนแรกก็กังวลใช่ไหมคะ กลัวว่าจะไม่ทัน Constant ค่ะ ปรากฏว่า Constant ก็บานทัน Deep Purple ค่ะ ได้เก็บภาพ Two Tone 2 ต้น 2 ดอก 2 สายพันธุ์ในต้นเดียวกันค่ะ โอ้ไซส์ดอกเท่ากันเลยค่ะ ใกล้เคียงกันเลย นี่ด้านบนก็จะเป็น Constant นะคะ โอ้ Constant ออกดอกเต็มเลยค่ะ มีเยอะนะคะ ดอกตุมๆรอออกเยอะมาก Deep Purple ก็จะมีอีกหนึ่งดอกตูมเหมือนกันนะคะ ที่รอบาน ก็ต้องรอเก็บภาพมาฝากกันนะคะ ช่วงนี้มีดอกให้ชมเยอะมากๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของบิชอปนะคะ บิชอปอีกต้นของเราครั้งนี้มาเป็นช่อ แต่ดอกจะสวยยังไงไหมเดี๋ยวต้องรอลุ้นอีกที ก็คาดว่าน่าจะสวยเพราะว่าเป็นดอก จากกิ่งกระโดงค่ะ ช่อเยอะมากๆเลยค่ะรอบนี้ มีด้านหลังด้วยนะคะ ด้านหลังอีกหนึ่งดอก ส่วนนี้ก็จะเป็น two-tone เช่นกันนะคะ เป็นในส่วนของ Orange Bubble แล้วก็ Baby Love ค่ะ แต่ตอนนี้ไม่มั่นใจว่าดอกที่ออกมาค่ะ จะผสม2สายพันธุ์เลยไหม จะมีทั้งสองดอกเลยหรือเปล่าอะค่ะ ยังไม่แน่ใจว่าดอกไหนจะเป็น Orange Bubble หรือว่า Baby Love ไม่มั่นใจเลยค่ะ ต้องรอชมนะคะ ติดตามชมกัน อัปเดตกันเรื่อยๆค่ะ วันนี้มาเร็วไปเร็วนะคะ ขอส่งท้ายคลิปกับ Precious Moment แล้วค่ะ เพราะ Precious Moment สวยมากๆเลยค่ะ ให้เพื่อนๆได้ชมภาพใกล้ๆกันอีกครั้งนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามสำหรับไลค์สำหรับคอมเมนต์ที่ทักทายกันเข้ามา ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ